กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ ก็มื้อนี้ก็ครอบครัวหรรษามหาสนุกนะครับ ทั้งช่องครอบครัวหรรษาแล้วก็ทั้งเพจครอบครัวหรรษานะครับ ก็ได้เฮ็ดคลิปบันทึกความทรงจำนะครับของเป็ดยักษ์ ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วที่เพิ่นได้ป่วยนะครับ แล้วก็เสียชีวิตแล้วก็จากโลกใบนี้ไป อย่างสงบใน วันที่สิบเก้า ธันวานะครับ เวลาบ่ายสามสามสิบนะครับ ก็เป็นเฮ็ดคลิปบันทึกความทรงจำไว้ครับว่าครั้งหนึ่งเรา อ่า ครอบครัวผมก็เคยมี สัตว์เลี้ยง หรือว่าลูกนะครับ ผมก็เอามาเลี้ยงแบบความรักเลี้ยงส่ำลูกผู้หนึ่งนะครับ ก็บันทึกความทรงจำไว้เป็นภาพถ่ายนะครับ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขแบบนี้ ในบ้านหลังนี้นะครับ นี่ ก็เป็นภาพที่ผมกับภรรยานะครับ ลงมาเยี่ยมเป็ดยักษ์นะครับ เพิ่นอยู่น้ำยืนนะครับ บ่ได้อยู่ตะการนำนะครับช่วงนั้น แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ ภาพ นี่เวลา คิดฮอดก็โทรหาเพิ่นนะครับ วิดีโอคอลนะครับ ลางเทื่อเพิ่นคิดฮอดเพิ่นก็ให้ปู่เพิ่นโทรมานะครับ โทรมาหาผมช่วงนั้นก็บ่ค่อยได้ลงมาบ้านนะครับ ลางเทื่อเที่ยวงานดนตรีก็ ไปแต่ทางอื่นนะครับ นี่เป็นภาพที่เพิ่นมีความสุขแล้วเพิ่นสิมักเฮ็ดท่านอนแบบนี้ นี่เวลาแม่ ลงมาเล่นนำนะครับก็เฝ้าบ่ห่างเลยนะครับ นี่ เฝ้าบ่ห่างเลย แพงแม่แรงแล้วเขาสิร้ายสิตีจั่งใดก็บ่ สนใจนะครับ ไปกวนไปนอนนำนี่เป็นส่วนร่วม ส่วนร่วมในครอบครัวส่ำคนผู้หนึ่งล่ะครับ เลี้ยงมา รู้จักความแรงนะครับ แต่ว่ามื้อหนึ่งก็ บ่ว่าแต่คนแต่สัตว์นะครับ มื้อหนึ่งก็ต้อง บ่จากเป็นก็ต้องจากตายครับ ตัวนี้บันทึกเป็นคลิปเป็นความทรงจำเป็นภาพถ่ายไว้นะครับ ว่าครั้งหนึ่ง เราเคยได้
เตรียมตัวเสีย
เกิดมาร่วมชาติกันนะครับ นี่
อาบน้ำสิอาบน้ำให้จักหน่อย
มื้อที่ เอ่อ เป็ดยักษ์จากคนในบ้านไปนะครับ ก็ ทุกคนก็เสียใจนะครับ ทั้งป้าทั้งลุงทั้ง ปู่ทั้งย่านะครับ เสียใจเบิดทุกคนในการจากไปนะครับ แต่ว่าก็ธรรมดาล่ะครับ คนเราบ่ว่าแต่สัตว์บ่ว่าแต่คนก็ต้องจากเป็นจากตายนะ บ่จากเป็นก็ต้องจากตายพี่น้อง นี่แหละครับก็เราก็เฮ็ดไปแค่ตอนเรามีชีวิตอยู่เราบันทึกหยังไว้แหน่นะครับ ก็ ผู้อยู่ก็ต้องสู้ไปครับ ความรักความผูกพันมันเก็บไว้เป็นความทรงจำได้ครับ เพียงแต่เราบันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่ง ชีวิตเราเคยมีแบบนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้คนรักหมาทุกคนครับ
จั่งใดก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แหน่เด้อครับ เดี๋ยวสิมีคลิป ใหม่ใหม่มาฝากคือเก่าครับ อีกบ่โดนครับผมขอบคุณครับ